สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกสถานการณ์ข่าวสารบ้านเมือง ที่กำลังร้อนแรงที่สุดในขณะนี้ วันนี้เรามีประเด็นใหญ่ระดับโลก ที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อหัวใจและความมั่นคงของประเทศไทยเรา ประเด็นที่ทำให้วงการการทูตทั่วทั้งภูมิภาคอาเซียนต้องสั่นสะเทือน เมื่อจู่ๆประเทศที่ขึ้นชื่อว่าลึกลับ และปิดกั้นตัวเองมากที่สุดในโลก อย่างเกาหลีเหนือได้ออกมาประกาศถ้อยแถลง ที่ทำให้ทั่วโลกต้องหันมามองประเทศไทยด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป ท่านผู้ฟังครับ ลองจินตนาการดูเถิดว่า ในท่ามกลางความขัดแย้งของมหาอำนาจขั้วตะวันตก และขั้วตะวันออกที่กำลังตึงเครียดถึงขีดสุด ทำไมเกาหลีเหนือถึงเลือกช่วงเวลานี้ ในการประกาศต่อหน้าชาวโลกว่า ประเทศไทยคือมิตรแท้เพียงหนึ่งเดียวในอาเซียน คำพูดนี้ไม่ใช่เพียงแค่คำทักทายฉันมิตรธรรมดา แต่มันแฝงไปด้วยนัยสำคัญ ทางการเมืองที่ลึกซึ้ง เกินกว่าที่ใครจะคาดคิด มันคือรหัสลับทางการทูต หรือคือการวางหมากในเกมอำนาจระดับโลกกันแน่ นอกจากคำประกาศเรื่องมิตรภาพที่ดูนุ่มนวลผิดปกติแล้ว ยังมีกระแสข่าวลือที่น่าตกใจ แพร่สะพัดออกมาจากสื่อยักษ์ใหญ่ในซีกโลกตะวันตก ข่าวที่ระบุว่ามีการเคลื่อนย้ายอาวุธยุทโธปกรณ์จากเปียงยาง มุ่งหน้าสู่ประเทศเพื่อนบ้านของเรา เพื่อใช้ในวัตถุประสงค์ที่อาจกระทบต่ออธิปไตยของไทย แต่ในทางกลับกัน ฝ่ายเกาหลีเหนือกลับยืนยันเสียงแข็ง ว่านั่นคือข่าวลวงที่ถูกปั้นแต่งขึ้นมาเพื่อทำลายความสัมพันธ์ระหว่างเรา ในวันนี้เราจะไม่เพียงแค่รายงานข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์ แต่เราจะทำการถอดรหัส ทุกถ้อยคำบ่งชี้ทุกเจตนาที่ซ่อนอยู่หลังม่านควันของสงครามข่าวสาร ทำไมไทยถึงกลายเป็นหมากตัวสำคัญที่ทุกคนอยากครอบครอง และในฐานะคนไทย เราควรจะเชื่อข้อมูลฝั่งไหน หรือควรจะวางตัวอย่างไร ในวันที่พายุข้อมูลถาโถมเข้าใส่รอบด้านเช่นนี้ เตรียมตัวให้พร้อมครับ เพราะในอีก 30 นาทีต่อจากนี้ เราจะพาคุณดำดิ่ง ไปสู่เบื้องลึกเบื้องหลังของวงล้อมมหาอำนาจ ที่กำลังบีบรัดเข้ามา นี่คือช่วงเวลาที่สติและปัญญาของชาติ จะถูกทดสอบอย่างหนักที่สุดครั้งหนึ่ง ในประวัติศาสตร์การทูตสมัยใหม่ มาร่วมกันค้นหาความจริงที่ถูกซ่อนไว้ ภายใต้พาดหัวข่าวที่ร้อนแรงไปพร้อมๆกันครับ การที่เราจะเข้าใจถึงเบื้องลึก และนัยสำคัญของถ้อยแถลง อันชวนให้ขบคิดในครั้งนี้ เราจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องสืบย้อนรอยถอยหลัง ไปดูรากเหง้าแห่งสัมพันธ์ไมตรี ระหว่างราชอาณาจักรไทย และสาธารณรัฐประชาธิปไตย ประชาชนเกาหลี หรือที่เราคุ้นหูกันในนามเกาหลีเหนือ ให้ถ่องแท้เสียก่อนครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ความสัมพันธ์ทางการทูตของทั้งสองชาตินั้น ไม่ได้เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเพียงชั่วข้ามคืน แต่มันมีประวัติศาสตร์อันยาวนาน และมั่นคงมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2518 ซึ่งเป็นยุคสมัยที่โลกใบนี้กำลังตกอยู่ภายใต้เมฆหมอกแห่งความขัดแย้งของอุดมการณ์ทางการเมืองที่แตกต่างกันอย่างสุดขั้ว ในช่วงเวลานั้น ประเทศไทยของเราได้แสดงให้โลกเห็นถึงความชาญฉลาดในการดำเนินวิเทศนโยบาย ที่เน้นการสร้างมิตรภาพกับทุกฝ่าย โดยไม่เลือกปฏิบัติ เพื่อธำรงไว้ซึ่งอธิปไตย และผลประโยชน์สูงสุดของปวงชนชาวไทย ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ในสายตาของรัฐบาล ณ กรุงเปียงยาง ประเทศไทยของเรานั้น ไม่ใช่เพียงประเทศที่มีชัยภูมิอันเหมาะสม ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เท่านั้น แต่เราคือสถานีแห่งความเชื่อใจที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งในเวทีโลก ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา สถานเอกอัครราชทูตเกาหลีเหนือประจำประเทศไทย ได้ทำหน้าที่เป็นเสมือนหน้าต่างบานสำคัญ ที่ช่วยให้เกาหลีเหนือสามารถมองเห็นและสื่อสารกับนานาอารยประเทศได้ การที่ไทยเรายังคงรักษาช่องทางการสื่อสารทางการทูตไว้อย่างต่อเนื่องและมั่นคง แม้ในยามที่สถานการณ์โลกจะบีบคั้น หรือมีการประกาศมาตรการบังคับใช้จากองค์กร ระหว่างประเทศอย่างหนักหน่วงเพียงใดก็ตาม จุดยืนอันสงบนิ่ง และเป็นกลางของไทยนี่เองครับ ที่เป็นเสมือนเกราะป้องกันความขัดแย้ง และเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้ผู้นำเกาหลีเหนือยกย่องว่า ไทยคือมิตรแท้เพียงหนึ่งเดียว ที่มีความหนักแน่น และไม่หวั่นไหวไปตามกระแสลมทางการเมือง หากเราพิจารณาในแง่มุมของวิชา ว่าด้วยความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และชัยภูมิเชิงอำนาจในปัจจุบัน เราจะเห็นได้ว่า โลกกำลังวนกลับไปสู่ยุคแห่งการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายอีกครั้ง ฝั่งหนึ่งคือกลุ่มมหาอำนาจจากโลกตะวันตกที่พยายามรักษาอิทธิพลเดิมเอาไว้ และอีกฝั่งคือการจับมือกันของประเทศผู้ถือครองอำนาจใหม่ในตะวันออก ในสถานการณ์ที่แหลมคมเช่นนี้ ทุกการเคลื่อนไหวของไทยย่อมถูกจับจ้องด้วยความระแวดระวัง การที่เกาหลีเหนือออกมาย้ำเตือน และประกาศก้องถึงมิตรภาพที่มีต่อไทย ในช่วงเวลาเดียวกับที่มีกระแสข่าวลือ เรื่องการเคลื่อนย้ายศาสตราวุธในประเทศเพื่อนบ้าน จึงไม่ใช่เรื่องที่จะมองข้ามได้โดยง่าย แต่มันคือการแสดงจุดยืนทางการเมือง ที่ต้องการบอกให้โลกรับรู้ว่า พวกเขาให้ความสำคัญกับไทย ในฐานะตัวกลางแห่งสันติภาพ นอกจากนี้ หากเรามองลึกลงไปในสายใยแห่งความร่วมมือในอดีต เราจะพบว่าไทยและเกาหลีเหนือ มีการแลกเปลี่ยนความช่วยเหลือกันในหลายมิติ ไม่ว่าจะเป็นด้านผลผลิตทางการเกษตร การแลกเปลี่ยนความรู้ในระดับวิชาการ หรือแม้แต่การประสานงานกันในเวทีประชุมระดับโลก แม้ในปัจจุบัน มูลค่าการแลกเปลี่ยนทางเศรษฐกิจอาจจะไม่สูงเท่าในอดีต เนื่องจากข้อจำกัดบางประการ แต่สิ่งที่ยังคงดำรงอยู่อย่างเหนียวแน่นคือ ความเข้าใจในเกียรติภูมิของชาติ ซึ่งเป็นหลักการที่ทั้งสองประเทศให้ความสำคัญอย่างยิ่งยวด ที่สำคัญที่สุดที่ผมอยากจะเน้นย้ำคือ กระบวนการทางการทูตของไทยที่เปรียบเสมือนไผ่ลู่ลม ซึ่งหมายถึงความยืดหยุ่นแต่ไม่หักกลางทาง ความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป โดยยังคงรักษาแก่นแท้ของชาติเอาไว้ได้อย่างสง่างาม นโยบายนี้เองที่ทำให้เราสามารถคุยกับทุกฝ่ายได้อย่างเปิดอก ในโลกที่เต็มไปด้วยการตั้งแง่ และการตัดสายสัมพันธ์ ความนิ่งสงบ และมีเมตตาธรรมทางการทูตของไทย เปรียบเสมือนโอเอซิสที่ทุกฝ่ายอยากจะเข้ามาพักพิง และเจรจา ดังนั้นเมื่อมีกระแสข่าวลือที่แพร่สะพัดออกมาจากสื่อต่างชาติ เกี่ยวกับการลักลอบส่งมอบ เครื่องมือทางการทหาร ผ่านเส้นทางลับในภูมิภาคอาเซียน ความกังวลที่เกิดขึ้นจึงไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่เรื่องความมั่นคงทางกำลังรบเท่านั้น แต่มันคือบททดสอบความเชื่อใจครั้งยิ่งใหญ่ ระหว่างไทยและมิตรประเทศรอบด้าน ข่าวลือเหล่านี้ถูกปรุงแต่งขึ้นมาเพื่อสั่นคลอนเสถียรภาพของภูมิภาค หรือมีวัตถุประสงค์แอบแฝง เพื่อบีบบังคับให้ไทยต้องเลือกข้างในสมรภูมิอำนาจนี้กันแน่ พ่อแม่พี่น้องครับ การที่เราจะมองความจริงให้ทะลุปรุโปร่งในยุคสมัยแห่งพายุ ข้อมูลข่าวสารเช่นนี้ เราต้องอาศัยสติและปัญญาเป็นเครื่องนำทาง เราต้องไม่ปล่อยให้พาดหัวข่าวที่เน้นความตื่นตระหนกมาครอบงำความคิด การที่เกาหลีเหนือระบุชื่อประเทศไทยอย่างเจาะจง ในเวทีสากลนั้น เป็นการตอกย้ำถึงอำนาจละมุน หรือพลังแห่งการโน้มน้าวใจที่ไทยมีอยู่ พลังที่ไม่ต้องพึ่งพาสิ่งประหารชีวิต แต่พึ่งพาความจริงใจ และการเคารพในอธิปไตยของกันและกัน ในส่วนต่อไปของรายการ เราจะเดินทางเข้าสู่แกนกลางของความลับ ที่จะถูกเปิดเผย เราจะมาเจาะลึกถึงที่มาที่ไปของข่าวลือเรื่องอาวุธ ว่าถูกปั้นแต่งขึ้นมาจากที่ใด ใครคือผู้อยู่เบื้องหลังการปล่อยกระแสข่าวนี้ เพื่อหวังผลประโยชน์ทางการเมือง และทำไมประเทศกัมพูชาถึงถูกดึงเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของหมาก เกมนี้ความจริงที่ถูกซ่อนไว้ ภายหลังรายงานลับ และภาพบันทึกจากฟากฟ้าคืออะไรกันแน่ มาร่วมกันถอดรหัสลับนี้ไปพร้อมกัน ในส่วนหน้าครับ ท่านผู้ฟังครับ บัดนี้เราเดินทางมาถึงแกนกลางของความจริง ที่หลายคนกำลังเฝ้ารอคอย ข้อมูลที่ถูกปิดบังไว้ ภายใต้กระแสข่าวลืออันร้อนแรง เรื่องการลักลอบขนส่งศาสตราวุธยุทโธปกรณ์ จากคาบสมุทรเกาหลี มุ่งหน้าสู่แผ่นดินเพื่อนบ้านของเรา อย่างกัมพูชา สิ่งที่น่าตั้งข้อสังเกตประการแรกคือ ต้นทางของข่าวนี้ครับ หากเราพิจารณาให้ดี จะพบว่า ข้อมูลเหล่านี้มักจะถูกปล่อยออกมาจากหน่วยงานที่อ้างว่าเป็นสถาบันวิจัยทางยุทธศาสตร์ ในดินแดนโพ้นทะเล โดยมีการอ้างถึงภาพถ่ายจากฟากฟ้า หรือที่เรียกกันว่า ภาพบันทึกจากดาวเทียม แต่สิ่งที่ขาดหายไปเสมอคือ หลักฐานเชิงประจักษ์ที่สามารถยืนยันได้ว่า สิ่งที่อยู่ในตู้บรรทุกเหล่านั้น คืออาวุธร้ายแรงจริงหรือไม่ เหตุใดข่าวลือนี้จึงต้องระบุชื่อกัมพูชา และทำไมต้องเน้นย้ำว่าอาวุธเหล่านั้นจะถูกนำมาใช้เพื่อเผชิญหน้ากับไทย นี่คือหมากเกมที่ถูกวางไว้เพื่อสร้างความระแวงแคลงใจระหว่างพี่น้องในอาเซียนครับ ในวันที่ภูมิภาคของเรากำลังเติบโตอย่างแข็งแกร่ง และพยายามสร้างเขตเศรษฐกิจที่ไร้รอยต่อ สิ่งที่จะสามารถหยุดยั้งความรุ่งเรืองนี้ได้ดีที่สุด คือการทำให้ประเทศเพื่อนบ้านเกิดความไม่ไว้วางใจกันเอง การป้ายสีให้เกาหลีเหนือดูเป็นผู้ร้ายที่ส่งมอบเครื่องมือประหารชีวิต และป้ายสีให้กัมพูชาดูเป็นภัยคุกคามต่อไทย จึงเป็นกลยุทธ์ที่แยบยลในการดึงไทยให้ถอยห่างจากความเป็นกลางทางการทูต แต่แล้วความจริงที่สว่างกระจ่างแจ้งก็ปรากฏขึ้น เมื่อทางการเกาหลีเหนือได้ออกมาประกาศปฏิเสธอย่างเป็นทางการด้วยน้ำเสียงที่เด็ดขาดและหนักแน่น พวกเขาได้ย้ำชัดต่อหน้าประชาคมโลกว่า ไม่มีการส่งมอบอาวุธใด ๆ ทั้งสิ้น และที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นคือการประกาศว่า ไทยคือมิตรแท้ที่พวกเขาให้เกียรติสูงสุดคำประกาศนี้เปรียบเสมือนการสาดน้ำเย็นรดลงบนกองไฟ แห่งข่าวลือที่กำลังคูชน มันคือการทำลายความพยายามของสื่อมวลชนบางสำนัก ที่ต้องการปั่นหัวให้คนไทยเกิดความหวาดกลัว ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ลองพิจารณาด้วยปัญญาเถิดว่า ในโลกปัจจุบันที่เทคโนโลยีการสอดแนมก้าวไกล ไปถึงขั้นที่สามารถมองเห็นมดตัวหนึ่ง บนพื้นหญ้าจากนอกโลกได้ หากมีการเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์ข้ามมหาสมุทรจริง เหตุใดจึงไม่มีหลักฐานที่ชัดเจน กว่าเพียงแค่คำบอกเล่าจากแหล่งข่าวที่ไม่เปิดเผยนาม ความจริงที่ถูกเปิดเผยในวันนี้คือ ข่าวลือดังกล่าวเป็นเพียงเครื่องมือในการทำสงครามจิตวิทยา เพื่อทดสอบความหนักแน่นของรัฐบาลไทย และเพื่อบ่อนทำลายสายสัมพันธ์ระหว่างไทยกับมิตรประเทศที่อยู่นอกขั้วอำนาจตะวันตก การที่เกาหลีเหนือเลือกใช้คำว่า มิตรแท้เพียงหนึ่งเดียวในอาเซียน กับไทยนั้น มีความหมายที่ลึกซึ้งเกินกว่าเพียงคำชื่นชม แต่มันคือการเปิดโปงให้โลกเห็นว่า ในขณะที่คนอื่นพยายามสร้างความแตกแยก ไทยเรากลับเป็นประเทศเดียวที่ยังคงยึดมั่นในหลักการแห่งการไม่ก้าวก่ายกิจการภายในของผู้อื่น และยังคงรักษาสัจจะทางการทูตไว้อย่างมั่นคง ความจริงข้อนี้เองครับ ที่เป็นสิ่งที่มหาอำนาจบางกลุ่มหวาดกลัว เพราะอำนาจแห่งความจริงใจและความเป็นกลางนั้น ทรงพลังยิ่งกว่าขีปนาวุธลูกใด ๆ ดังนั้น ความจริงที่อยู่เบื้องหลังม่านควันในครั้งนี้ จึงไม่ใช่เรื่องของการสะสมกำลังรบ แต่เป็นเรื่องของ การช่วงชิงพื้นที่ข่าวสาร เกาหลีเหนือต้องการบอกกับชาวไทยว่า จงอย่าได้หวั่นไหวไปตามเสียงยุแยงจากภายนอก และในทางกลับกัน พวกเขาก็แสดงให้เห็นว่า พร้อมที่จะเปิดเผยความโปร่งใสในความสัมพันธ์กับไทย อย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน การที่ความลับนี้ถูกคลี่คลายออกมา ทำให้เราเห็นภาพชัดเจนขึ้นว่า ใครคือมิตรที่ยืนเคียงข้างในยามยาก และใครคือผู้ที่หวังจะเข้ามาตักตวงผลประโยชน์จากความสับสนของชาติไทย ในส่วนต่อไป เราจะดำดิ่งลงไปสู่การวิเคราะห์ในเชิงลึกถึงเหตุผลว่าทำไมความนิ่งสงบ ของไทยจึงกลายเป็นอาวุธที่น่ากลัวที่สุดในสายตามหาอำนาจ และเราจะรับมือกับสงครามข่าวสารที่ซับซ้อนยิ่งขึ้นในอนาคตได้อย่างไร เพื่อให้ประเทศไทยยังคงยืนหยัดเป็นศูนย์กลางแห่งความสมดุลของเอเชีย สืบต่อไปครับท่านผู้ฟังผู้มีเกียรติครับ เมื่อเราลอกเปลือกนอกของข่าวลือ และถ้อยแถลงออกจนหมดสิ้น สิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าเรา คือสมรภูมิแห่งการค้านอำนาจที่ซับซ้อนยิ่งนัก คำถามที่สำคัญที่สุดคือ เหตุใด ความนิ่งสงบของประเทศไทย จึงกลายเป็นสิ่งที่มหาอำนาจทั่วโลก ทั้งในซีกโลกตะวันตกและตะวันออก ต่างให้ความสำคัญและยำเกรง คำตอบนั้นวางอยู่บนรากฐานของยุทธศาสตร์ ที่บรรพบุรุษไทยได้วางไว้ นั่นคือการทูตแบบไผ่ลู่ลม แต่ในยุคสมัยใหม่นี้ ไผ่ของไทยไม่ได้เพียงแค่ลู่ตามลมเพื่อความอยู่รอดเท่านั้น แต่มันคือการเลือกที่จะยืนอยู่ในจุดที่สมดุลที่สุด เพื่อเป็นแกนกลางให้กับทั้งภูมิภาคในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองโลก ประเทศที่เลือกข้างอย่างชัดเจน เปรียบเสมือนคนที่ฝากโชคชะตาไว้กับผู้อื่น แต่ประเทศไทยเรากลับเลือก ทางสายกลางทางการทูต ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำได้ยากยิ่งในวันที่โลกกำลังถูกบีบให้กลายเป็นสองขั้ว การที่เกาหลีเหนือประกาศว่าไทยคือมิตรแท้เพียงหนึ่งเดียว ในอาเซียนนั้น หากเรามองให้ลึกซึ้งเข้าไปถึงเจตนารมณ์ทางยุทธศาสตร์ มันคือการส่งสัญญาณว่าเกาหลีเหนือต้องการพื้นที่หายใจที่ปลอดภัย และพวกเขามั่นใจว่าไทยคือประเทศที่มีเกียรติภูมิ และความหนักแน่นพอที่จะไม่หักหลังมิตรภาพ เพียงเพื่อแลกกับผลประโยชน์ระยะสั้น ท่านผู้ฟังครับ เรากำลังอยู่ในยุคสมัยที่เรียกว่า สงครามไร้รูปแบบ ซึ่งไม่ได้สู้กันด้วยกำลังทหารเพียงอย่างเดียว แต่สู้กันด้วย วาทกรรมและข้อมูลข่าวสาร ใครที่สามารถครอบครองความเชื่อของประชาชนได้ คนนั้นคือผู้ชนะ ข่าวลือเรื่องศาสตราวุธที่แพร่สะพัดออกไป จึงเป็นเพียงส่วนหนึ่งของความพยายามในการสร้างภาพลักษณ์ที่เลวร้าย ให้กับมิตรภาพไทย เกาหลีเหนือ เพื่อกดดันให้รัฐบาลไทยต้องถอยห่างจากความเป็นกลาง แต่ยิ่งมีการกดดันมากเท่าไหร่ ความนิ่งสงบของไทยกลับยิ่งฉายชัดถึงความแข็งแกร่งทางจิตวิญญาณของชาติ ที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นคือ บทบาทของไทยในฐานะสะพานเชื่อมแห่งเอเชีย หากเราพิจารณาตำแหน่งที่ตั้งทางชัยภูมิศาสตร์ของเรา เราคือจุดยุทธศาสตร์ที่เชื่อมต่อระหว่างจีน อินเดีย และกลุ่มประเทศหมู่เกาะในอาเซียน การที่มหาอำนาจอย่างเกาหลีเหนือ หรือแม้แต่มหาอำนาจในซีกโลกตะวันตก พยายามเข้ามามีปฏิสัมพันธ์กับไทย นั่นเป็นเพราะเขารู้ดีว่า ใครก็ตามที่ได้ใจประเทศไทย จะสามารถกุมทิศทางของภูมิภาคนี้ได้ แต่ไทยเรากลับเลือกที่จะไม่ให้ใจใครจนหมดสิ้น แต่ให้ความจริงใจแก่ทุกฝ่ายอย่างเท่าเทียมกัน นี่คือสิ่งที่ผมเรียกว่าอำนาจแห่งความสงบ ที่ทรงอิทธิพลยิ่งกว่าแสนยานุภาพทางทหาร นอกจากนี้ เราต้องมาพิจารณาถึงภูมิคุ้มกันทางปัญญาของปวงชนชาวไทย ในอดีตข่าวสารอาจถูกผูกขาดโดยแหล่งข่าวเพียงไม่กี่แหล่ง แต่ในยุคปัจจุบันที่ข้อมูลไหลบ่าดั่งน้ำป่า การที่เกาหลีเหนือออกมาประกาศความจริงจากฝั่งของเขา จึงเป็นโอกาสอันดีที่ทำให้คนไทยได้ฝึกการฟังความรอบด้าน เราไม่ได้ถูกสอนให้เชื่อเกาหลีเหนือทั้งหมด และเราก็ไม่ได้ถูกสอนให้เชื่อสื่อตะวันตกทั้งหมด แต่เราถูกสอนให้ใช้สติในการกลั่นกรองความจริงจากกองขยะแห่งข้อมูลข่าวสาร ยุทธศาสตร์การทูตของไทย จากนี้ไปจะไม่ใช่เพียงการตั้งรับเพื่อความอยู่รอด แต่คือการเชิงรุกในการสร้างพื้นที่สีขาว พื้นที่ที่ทุกประเทศ ไม่ว่าจะมีความขัดแย้งกันเพียงใด สามารถมาใช้ประเทศไทยเป็นที่เจรจา และหาทางออกร่วมกันได้ ความไว้เนื้อเชื่อใจที่เกาหลีเหนือมีต่อไทย จึงเป็นเสมือนใบเบิกทาง ที่สำคัญที่แสดงให้โลกเห็นว่า แม้แต่ประเทศที่เข้าถึงยากที่สุด ก็ยังยอมเปิดใจให้กับมิตรภาพแบบไทยๆ นี่คือชัยชนะทางการทูตที่กินลึกเข้าไปถึงขั้วหัวใจของนานาชาติ สุดท้ายนี้ พ่อแม่พี่น้องครับ สิ่งที่มหาอำนาจกลัวที่สุด ไม่ใช่การที่ไทยมีอาวุธร้ายแรง แต่คือการที่คนไทยรู้เท่าทัน และมีความสามัคคีในการรักษาจุดยืนของชาติ สงครามข่าวสารที่มุ่งเป้ามาที่ความสัมพันธ์ไทย เกาหลีเหนือในครั้งนี้ จึงเป็นบททดสอบสำคัญว่า เราจะยังคงรักษาความนิ่งสงบดั่งขุนเขา หรือจะหวั่นไหวไปตามกระแสลมที่ผู้อื่นพยายามพัดโบกเข้ามา หากเรายังคงยึดมั่นในทางสายกลาง และใช้ปัญญาในการนำทาง ประเทศไทยของเราจะไม่ใช่เพียงผู้ตามในเวทีโลก แต่เราจะเป็นผู้กำหนดอนาคตของเอเชียอย่างแท้จริง ในส่วนสุดท้ายของรายการ เราจะมาสรุปบทเรียนและแนวทางปฏิบัติสำหรับคนไทยทุกคนในการรับมือกับข่าวสารเหล่านี้ พร้อมทั้งประเมินทิศทางความสัมพันธ์ในอนาคตว่า มิตรภาพแท้เพียงหนึ่งเดียว นี้จะนำพาประเทศไทยไปสู่จุดใดในแผนที่อำนาจโลก โปรดติดตามบทสรุปที่สำคัญยิ่งในส่วนหน้าครับ พ่อแม่พี่น้องผู้ร่วมชาติที่เคารพรักทุกท่านครับ ตลอดเวลาเกือบ 30 นาทีที่เราได้ร่วมกันถอดรหัส และดำดิ่งลงไปในวังวนของการเมืองโลก เราได้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นแล้วว่า ประเทศไทยของเราไม่ใช่เพียงจุดเล็กๆ บนแผนที่โลก แต่เราคือหัวใจสำคัญที่มหาอำนาจไม่อาจมองข้ามได้ คำประกาศจากเกาหลีเหนือที่ว่า ไทยคือมิตรแท้เพียงหนึ่งเดียวในอาเซียน จึงไม่ใช่เพียงถ้อยคำชื่นชมทางการทูต แต่มันคือการยอมรับในความหนักแน่น และความเป็นกลางของชาติไทย ที่สั่งสมมาอย่างยาวนาน ในวันที่พายุแห่งข้อมูลข่าวสารโหมกระหน่ำ ข่าวลือเรื่องศาสตราวุธ และความระแวงแคลงใจที่ถูกจงใจสร้างขึ้นมานั้น เปรียบเสมือนบททดสอบความแข็งแกร่งของสติชาติของเรา หากเราหวั่นไหวไปตามกระแสลมที่ผู้อื่นพัดโบกเข้ามา เราย่อมตกเป็นเบื้องล่างในเกมอำนาจของเขา แต่หากเรายืนหยัดด้วยปัญญา และพิจารณาความจริงด้วยใจที่สงบนิ่ง เราจะกลายเป็นผู้กำหนดทิศทางลมนั้นเสียเอง ท่านผู้ฟังครับ บทเรียนสำคัญในวันนี้คือ มิตรภาพที่แท้จริง ไม่ได้วัดกันที่คำพูด แต่พิสูจน์กันที่การกระทำในยามวิกฤต การที่ไทยเราสามารถรักษาความสัมพันธ์กับทุกฝ่ายไว้ได้ โดยไม่เสียเกียรติภูมิ คือความสำเร็จที่น่าภาคภูมิใจที่สุด เราจะเป็นสะพานที่เชื่อมโยงความขัดแย้ง และจะเป็นแผ่นดินที่มอบความสงบ ให้แก่โลกใบที่กำลังร้อนระอุนี้ต่อไป สุดท้ายนี้ ผมขอฝากข้อคิดไว้ว่า ชาติที่เข้มแข็งที่สุด คือชาติที่ประชาชนรู้เท่าทันข่าวสาร อย่าให้พาดหัวข่าวที่เน้นความตื่นตระหนกมาแบ่งแยกเราออกจากมิตรประเทศ หรือทำให้เราสูญเสียความเชื่อมั่นในนโยบายของชาติ จงฟังข่าวด้วยหู แต่พิจารณาด้วยหัวใจที่รักในอธิปไตย ประเทศไทยของเราจะยังคงนิ่งสงบดั่งขุนเขา และมั่นคงดั่งสายน้ำที่ไหลรวมกันเป็นหนึ่งเดียว เพื่อนำพาชาติไปสู่ยุคสมัยแห่งความรุ่งเรือง และสมดุลสืบไป ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และรับฟังการวิเคราะห์ เจาะลึกในวันนี้ จนกว่าจะพบกันใหม่ ขอให้ทุกท่านใช้ชีวิตด้วยสติและปัญญา เพื่อร่วมกันรักษาความมั่นคงของแผ่นดินไทย สืบไปครับ สวัสดีครับ